โดยการเป็นแชมป์ซีเกมก็ต้องย้อนกลับไปฟุตบอลชายเนี่ยคือในยุคของมาดามเดียเป็นผู้จัดการทีมโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะเป็นโค้ชของทีม 2017 นู่นเลยครับ 8 ปีแล้วนะครับ ครั้งนี้เป้าหมายเดียวครับ เราเป็นเจ้าภาพเราต้องได้แชมป์ซีเกมกับฟุตบอลชายมาดามแป้งเดินทางไปให้กำลังใจทัพช้างศึกชุดU23 ปี พร้อมกับแย้มแย้มมาว่า ถ้ามีแชมป์หรือเหรียญทองยังไงยังไงอัดฉีดแน่นแน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับมาดามแป้งครับคุณพันธ์ล่ำซำนะครับเดินทางไปให้กำลังใจทีมชาติไทยชุดU23 ปีในการลุยศึกซีเกมหนนี้นะครับซึ่งถ้าดูจากความเคลื่อนไหวล่าสุดที่ผ่านมาจากการซ้อมจากเกมแมตช์อุ่นเครื่องแล้วเนี่ยอย่างโค้ชวังก็มีการออกมาเปิดเผยก่อนหน้านี้ ผมก็เล่าข่าวไปแล้วว่าประทับใจกับฟอร์มอุ่นเครื่องของนักฟุตบอลหลายคนแล้วก็รวมไปถึงทีมชุดนี้ด้วย ถึงแม้ปัญหามีบ้างครับ เพราะว่าการแข่งขันซีเกมเนี่ยมันไม่ใช่ช่วงฟีฟ่าเดย์นั่นหมายความว่าสโมสรเขาก็เตะกันอยู่หลายคนที่เป็นนักกีฬาจากสโมสรเขาก็ยังไม่ปล่อยมามาดามแป้งก็เลยต้องไปขอให้นะครับ สุดท้ายก็ปล่อยมาร่วมทีมชาติในครั้งนี้เหมือนกันครับมาดามแป้งบอกว่าเชื่อว่าเรามีโอกาสคว้าแชมป์หลังจากไม่ได้มา 8 ปีแล้ว แต่ก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองที่ดีที่สุด และไม่ประมาททุกทีมที่จะเจอในรายการนี้ สุดท้ายมาดามแป้งครับบอกว่าอยากจะขอบคุณสโมสรที่ให้ความร่วมมือโดยการปล่อยนักเตะให้มาติดทีมในชุดซีเกมหนนี้ แม้มันจะไม่ใช่ฟีฟ่าเดย์ก็ยืนยันว่าเราจะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุด ไม่สามารถมองข้ามรายการนี้ได้เลยครับมีการเปิดเผยรายงานออกมานะครับ อันนี้ผมได้ข่าววงในมาว่ามาดามแป้งบอกว่า งานนี้ถ้ามีแชมป์อัดฉีดแน่นอนครับ แล้วก็ฝากบอกพี่น้องชาวไทยด้วยว่าให้ไปให้กำลังใจน้องๆที่สนามราชมังคลากีฬาสถานกันเยอะๆนะครับ โปรแกรมการแข่งขันก็วันนี้ครับ 19 นาฬิกานะครับ เพราะนั้นผมพาไปดูความพร้อมกันหน่อยว่าโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูล จะจัดทีมแบบไหน แล้วหน้าตา 11 คนแรก ผมบอกเลยครับว่าน่าสนใจ แล้วนักเตะดีกรีนี่ต้องบอกว่าชื่อชั้นคุ้นหูท่านผู้ชมหลายคนแน่นอนนะครับอ่ะไปเริ่มกันหน่อยที่ผู้รักษาประตูครับชมพัฒน์บุญเลิศนะแผงหลัง 4 คนพลเอกมณีกรแบ็กซ้าย แบ็กขวา ธวัชชัย อินประโคนครับ ส่วนคู่เซนเตอร์น่าจะใช้ทางฝั่งของชานนท์ธรรมมา แล้วก็ชนพัฒน์บัวพันธ์นะครับ ส่วน 3 แดนกลางที่ผมมองว่าชุดนี้ถือว่ายอดเยี่ยมนำมาโดยขาคณะคำยก สิทธาบุญล่า ชัยพลอดทน 3 แดนบนครับ อีคลาสสันหลนนี่